สวัสดีค่ะ เจอเจอน้องเฟิร์นนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ สต็อกนะคะ หัวเดี่ยวโฟวินแต่งออฟโรดพร้อมเข้าไร่เข้าสวนนะคะคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับสียอดนิยมนะคะ ในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะคันนี้เป็นตัว Spark Cab นะคะ ปี 2021 ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ราคา 529,000 บาทนะคะ คันนี้แต่งออฟโรดให้เสร็จสรรพแล้วเช่นกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าแม็กใหม่ยางใหม่นะคะซุ้มป่องล้อใหม่ บันไดข้างใหม่กันชนหลังใหม่นะคะ ของตกแต่งนะคะ มูลค่าครึ่งแสนเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจอยากจะได้คันนี้ไว้ครอบครองแล้ว เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับโฉมหน้าใหม่นะคะพี่ขาเป็นโฉมหน้าพลิกโลกมาให้แล้วนะคะ ถือว่าโลโก้ต่างๆสวยนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกได้ไฟทับทิมมีมาให้นะคะ ไฟหน้าใสค่ะ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นแบบฮาโลเจนสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสียอดนิยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เล็งไว้อยู่นะคะเล็งไว้อยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้นะจ๊ะอะมาชมด้านข้างกันหน่อยนะคะ ซุ้มโป่งล้อนะคะ ซุ้มโป่งล้อถือว่าอันนี้เราลงของใหม่ให้เช่นกันนะคะพี่ขาเดี๋ยวมาล้างค่ะสีจะวิวให้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะคันนี้ก็จะได้ยางแม็กซีดนะคะ แต่งออฟโรดให้นะคะ แต่งออฟโรดพร้อมเข้าไร่เข้าสวนเลยทีเดียวนะคะแม็กใหม่ยางใหม่นะจ๊ะล้อแม็กลายลูกโม่นะคะ สวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ รับประกันนะคะ โครงสร้างรถทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจรีบจองมันเลยคันนี้นะคะอะไฟทับทิมค่ะนะคะ ไฟทับทิมสวยๆเลยนะคะ สติกเกอร์ Spark Cab นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ บันไดข้างนะคะ สภาพใหม่อันนี้ลงของใหม่ให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่า เบ้ามือจับนะคะ สีดำนี่ตัวจับนะคะยุทฟอร์ New D Max นะคะ คิ้วกันศาสตร์ใด ๆ นะคะ ยังคงใหม่นะคะ ใช้งานไปได้ยาวๆ รายละเอียดด้านข้างค่ะนะคะ แทบจะไม่ต้องใช้งานเก็บงานอะไรเลยพี่ขานะคะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากคันนี้ไม่เพียงหลักหมื่นนะคะพี่รถปี 2021 นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะอะเปิดในส่วนของโครงสร้างภายในให้ดูกันหน่อย เปิดโครงสร้างภายในให้ดูกันหน่อยนะคะสำหรับแผงประตูนะคะพี่ขาก็จะเป็นโทนดำมาให้เนาะสำหรับคันนี้ เม็ดอาร์คนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ ตัวปรับกระจกค่ะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำนะคะ สวยงามดูดีมาก ๆนะคะ พี่ๆจ๋านี่หัวน็อตใด ๆนะคะ สภาพสวยนะคะ ได้ของ d m a x มาเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆคันนี้นะคะ ใครได้ไปสวยสุดยอดนะอะดึงโครงสร้างดูกันหน่อยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ กลมสวยเลยพี่ๆขากลมสวยครบทุกจุดเลยนะคะ รับประกันว่าของเราแท้เดิมนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีย้อมแมว ไม่มีตำหนิไม่มีเสียหายนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ขาเล็งคันไหนไว้อยู่นะคะ รีบมาเลยนะของเราไม่สวยไม่ขายจริง ๆ ค่ะพี่ขาไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนนะคะอันนี้บอกได้เลยว่า สวยเดิมทุกคันนะคะ การันตีเลยว่า สวยจริงดีจริงมีคุณภาพจริง ๆ นะคะ ใครที่แบบว่าพาไปตรวจเจอว่ามีการชนหนักมาจมน้ำมาลูกค้าเอามาขายคืนได้เลยนะคะ บริษัทยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันนะคะ ไม่หักสักกระบาทนะจ๊ะอะมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ รอยประเจใดๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างแท้เดิมจากโรงงานให้เลยแบบนี้เลยแม่แม่ขาเม็ดอาร์คค่ะกลมสวยดูดีเลยนะคะ นี่ ถัดมาดูสำหรับภายในนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ถือว่าเป็นเบาะที่ยังคงใหม่นะคะพี่ๆเป็นเบาะที่ยังคงใหม่ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยปากงปากกานะ ไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ สภาพสวยตึงเป๊ะเลยทีเดียวพี่ๆขานะคะ ตัวเบาะใหม่มากๆอ่า เส้นได้ใด ๆ นะคะ สภาพสวยดูดีมาก ๆ นะคะ เพดานสาใสไร้รอยเจิมนะคะ แบบนี้เลย สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนดำมาให้นะคะพี่ๆขาภายในก็จะเป็นโทนสีดำเนาะดูแลรักษาง่าย แล้วก็สำหรับใครได้แบบว่า ต้องการใช้งานนะคะ เน้นใช้งานนะคะ ไม่มีเวลาดูแลความสะอาดนะคะ บ่อยๆ แนะนำเลยนะคะสำหรับโฟวินนะพี่นะ หัวเดี่ยวของเรานะคะ บอกเลยว่าคัดแต่รถสวยๆ งามๆ มาให้นะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นออปชันนะคะ ยังใช้งานได้จริงนะคะ ทุกประการนะคะ ไม่มีเสียหายนะคะคันนี้ก็จะได้เกียร์ manual นะคะ6 speed มาให้นะคะ เกียร์ manual 6 speed มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะค่ะคอนโซลหน้านะคะ สีดำต่างๆนะคะ ช่องลมแอร์ไหมคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะแอร์แบ็กต่างๆนะคะ มีมาให้แล้วเสร็จสรรพเลยพี่ๆค่ะเพดานนะคะสาใสไร้รอยเจิมให้แบบนี้เลยนะคะ เพดานสาใสไร้รอยเจิมให้แบบนี้เลย ใครสนใจรีบเลยพี่ๆอะ นี่เลย ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยอะฮะอันนี้เป็นได้แม็กไลเนอร์นะคะ จากอีซูซุเลยนะคะ จากป้ายแดงเลยพี่ๆขาของแท้เลยนะคะแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานให้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ดูดีค่ะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนิไม่มีชำรุดนะคะพี่ๆขาอันนั้นหมวกกันน็อกไม่ได้แถมนะคะ ของพนักงานนะคะ เดี๋ยวเอาออกให้นะพี่นะ เออนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยเลยนะคะ ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยวมาล้างขัดสีชวีวันให้นะคะ ขัดเคลือบสีให้ใหม่นะคะสำหรับใครที่ได้ไปนะคะ ไม่มีหวังแน่นอนนะคะ ของเราซื้อไปไม่มีซ่อมนะคะ จ่ายแค่ค่างวดอย่างเดียวนะคะ ของเราจะเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ค่างวดบางคนอาจจะมองว่าสูงไปนิดนึงนะคะ แต่รับประกันว่าออกไปแล้วไม่ต้องมาเครียดเรื่องการซ่อมอยู่นะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ จ่ายแค่ค่างวดอย่างเดียวนะคะ เสรีไทยรถสวยซื้อไปไม่มีซ่อมนะคะ เราให้คุณมากกว่ารถมือสองแน่นอนนะคะอะมาดูโครงสร้างด้านหลังกันหน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะก็มีกันชนหลังให้นะคะ อันนี้เป็นของใหม่เลยนะคะ พร้อมที่ลากจูงนะคะ พร้อมที่ลากจูงมาให้แล้วเสร็จสรรพเลยที่ขาแข็งแรงทนทานมากนะคะ แข็งแรงและทนทานเลยนะคะอันนี้เป็นกันชนหลังแบบแต่งมาด้วยอะนะคะ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอ่าเขาเรียกนะ คือบางคันอะจะได้บันไดแบบว่า ไม่ได้แต่งบันไดแบบเบื้องต้นนะคะ บันไดแบบพื้นๆใช่ไหมแต่ว่าคันนี้อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างกันชนหลังอะก็คือแต่งมาเป็นลวดลายสวยงามเลยนะคะ แข็งแรงทนทานด้วยนะคะ สภาพดวงไฟหลังนะคะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะพี่นะ ใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ใส่กลิ้งเลยนะคะ แผ่นสติกเกอร์ใด ๆ นะคะ สวยงามนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น DDI นะคะ โครงสร้างนะคะซิปล็อกใด ๆ สภาพใหม่นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ เรียงสวยเลยทีเดียวนะคะคันนี้ใหม่กริบเลยพี่ๆอ่า มาชมข้างนี้กันบ้างนะคะ ข้างนี้ก็คือยังใหม่มาก ๆนะคะ นี่ เทียบเท่ามือหนึ่งป้ายแดงเลยพี่ขาสภาพบอกเลยว่าเลิศมากนะคะสี่คูณสี่ดิฟล็อกนะคะคันนี้ใหม่มากนะคะ สวยงามค่ะนะจ๊ะอ่ามาดูฝั่งนี้กันหน่อย แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกปรับออโต้มาให้แล้วนะจ๊ะ นี่เลย แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ หัวน็อตแม่อ่า หัวน็อตรอยไขควงประแจใดๆนะคะ สวยงามค่ะคุณพี่ไม่มีแกะไม่มีแงะนะคะ กระจกกลาปั๊มเดิมนะคะ สวยงามแผงประตูสีดำกระจกปรับออโต้นะคะ แล้วก็ใส่แก้วน้ำลำโพงใด ๆ ให้แล้วเรียบร้อยเลยคันนี้นะจ๊ะ นี่เลยเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยมาก ๆ นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ นี่โครงสร้างของเราไม่มีสะดุดนะคะ ไม่มีเสียหายไม่มีชำรุดเลยพี่ๆขานะคะ ไม่กริปนะคะ นี่ เอาละค่ะ ใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ รีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ย้ำสเปคอีกครั้งหนึ่งนะคะ Isuzu D-Max นะคะ 1 3.0 Spark EX นะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ ราคา 529,000 บาทนะคะ ใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะชั้นนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ หลักพันเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจแล้ว ติดต่อนะคะ มาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083 430 2688 เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ